สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาแนะนำวิธีการทำความสะอาด ไมโครโฟนให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นน้ำยาโซเวนนะครับเป็นโซเวน6010นะครับนี่นะครับน้ำยาโซเวนนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับ ล้างคราบฟลักซ์นะครับในกรณีที่เราบัดกรีสาย สัญญาณต่างๆนะครับหรือบัดกรีตะกั่วต่างๆนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาโซเวนนะครับแล้วก็ใช้แปรง ล้างคราบฟลักซ์นะครับน้ำยาประสานนั่นแหละครับ ทีนี้นะครับก็จะเอามาทำความสะอาดตะแกรงนะครับเพราะว่า ไมโครโฟนที่ผมเอามาจาก ผับนะครับจากร้านเหล้านะครับนี่ก็จะ สภาพเยอะเลอะเยินนะครับสภาพเยินนะครับ ก็มีคราบอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็ได้จัด แหลกใหม่ให้นะครับอันนี้เป็นชุดร้องคาราโอเกะเป็นชุดสำรองนะครับ มันไมโครโฟนก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับก็ จะต้องรักษาความสะอาดนะครับสำหรับใครที่ต้องการความสะอาดนะครับรักษาความสะอาดวิธีการทำความสะอาดให้กับไมโครโฟนนะครับก็ ใช้น้ำยาโซเวนต์ได้นะครับอันนี้ผมเทไว้ในขวดปั๊มแล้วนะครับแต่ว่าปั๊มไม่ออกนะครับก็ต้องเปิดฝาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาแปรงจุ่มนะครับ มาดูนะครับผมจะทำให้ดูอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับถ้าจะให้ดีก็ไปพ่นสีนะครับอันนี้ก็ ไม่มีเวลาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะไปส่งงานให้กับลูกค้าวันนี้แล้วนะครับก็ พอดีมีเวลาเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะมาทำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีโควิดกลับมาอีกแล้วนะครับระบาดมาอีกแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ก็ ให้แกะนะครับแกะเอาตรงนี้นะครับแกะเอาฟองน้ำตรงนี้ข้างในนะครับสีดำนี้นะครับเอาออกมานะครับ นี่สภาพก็ประมาณนี้นะครับ มีรอยลิปสติกรอยฝุ่นรอยอะไรมั่งนะครับแล้วก็เอาแปรงปัดนะครับแปรงสีฟันนี่แหละครับแต่ว่า แปรงที่ ใหม่นะครับไม่ใช่เอาไปแปรงฟันนะครับอันนี้เป็นแปรงสำหรับเฉพาะงานอันนี้เฉพาะนะครับ <laughs> โอเคผมซื้อมาแปรง พวกงานบัดกรีโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ไม่ใช่จากแปรงสีฟันเก่าๆไม่ใช่นะครับ ซื้อใหม่แกะกล่องแล้วก็มาแปรงนะครับก็ใช้งานนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็แตะน้ำยาโซเวนต์ได้นะครับประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ กลิ่นของมันนะจะคล้ายๆกับแอลกอฮอล์นะครับน้ำยาโซเวนต์นะครับประมาณนี้ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับถ้าใคร มีเวลานะครับมีแดดก็ถอดไปซักก็ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับส่วนตัวนี้นะครับหัวตะกร้อไม้นะครับตรงนี้นะครับ ก็มีคราบนะครับ คราบอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับลิปสติกหรือคราบริมฝีปากใครก็ไม่รู้นะครับเราก็ล้างนะครับ ค่อยๆขัดไปนะครับ ใช้น้ำยา อันนี้กลิ่นก็จะไม่แรงเท่ากับพวกทินเนอร์นะครับกลิ่นมันจะคล้ายๆกับ ถ้าเทียบกับน้ำยาทาเล็บก็ยังไม่เท่ากับน้ำยาทาเล็บนะครับยังเบากว่านะครับกลิ่นมันมีนิดๆหน่อยๆครับ ประมาณนี้ ก็ใครจะใส่ถุงมือก็ได้นะครับถ้าใครเป็นผิวบางนะครับ ส่วนมือผมมันด้านนะครับมันก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ ก็เห็นนะสะอาดขึ้นนะครับสะอาดขึ้น เริ่มมองเห็นรูนะครับเสียงก็ จะมีโทนที่ใสขึ้นนะครับไม่ให้ทำให้เสียงไมค์อู้อี้นะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ ร่องนี้ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมขี้ฝุ่นนะครับกระดาษ A4 เนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ย ข้างในด้วยนะครับ ก็คือน้ำยาโซเวนต์เนี่ยนะครับมันจะไม่ทำให้พวก วัสดุพวกนี้เป็นสนิมนะครับก็จะเอาไปล้างพวกแผ่นปริ้นพวกบอร์ดพวกอะไรได้นะครับตรงนี้ ทำความสะอาดได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับตรงนี้ คอนแทคหน้าสัมผัสอะไรพวกนี้ก็ล้างได้เหมือนกันนะครับ หรืออีกสายช่างนะครับสายช่างยนต์เขาก็จะเอาไปล้างพวก Air 4 นะครับ Air 4 ในกรองอากาศนะครับ ตรงหม้อกรองอากาศนะครับก็ล้างได้เหมือนกันครับตัวนี้น้ำยาโซเวนนะครับ โอเค แค่นี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่วนพวกยางพวกไม้พวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะล้างหลังกล้องแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็แนะนำเบื้องต้นล้างประมาณนี้นะครับในส่วนที่ใครใช้งานแบบไมโครโฟนแบบใช้หลายคนนะครับ หรือสำหรับนักร้องนักดนตรีท่านใดนะครับที่ทำงานกลางคืนนะครับต้องการอยากจะทำความสะอาดให้กับไมโครโฟนของตัวเองก็ซื้อน้ำยาโซเวนมาได้นะครับในแอป สีส้มสีน้ำเงินก็มีนะครับดูไว้นะครับเอาไป search ดูนะครับน้ำยาโซเวนนะครับโซเวน6010นะครับมันล้างได้เยอะนะครับก็ไม่ได้แสบมือเท่ากับแอลกอฮอล์นะ อันนี้อยู่ประมาณ100กว่าบาทครับอยู่ประมาณ100กว่าบาทอันนี้1ลิตรนะครับอยู่ประมาณ100กว่าบาท100กลางๆ180 160อะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้อยู่ราคาประมาณนี้แหละผมก็ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับเวลาเราบัดกรีบัดอะไรเนี่ยบัดกรีสายไม่ต้องเอาทินเนอร์ล้างนะครับใช้น้ำยาโซเวนล้างออกก็สะอาดนะครับพวกคราบมันคราบอะไรนี่ออกหมดนะครับละลายหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ